เขา
โอ้ เบิ่งดู ต้นนี้เป็นไง ต้นนี้ป่วยบ่ ก่อนหน้านี้นะ โอ้ ฟื้นแล้วได้นี่เนาะ โอ้
รุ่นนี้มันสิฮอดปีหน้าบ่
โอ้ ดูดิ ก่อนหน้านี้ยางหน้าตายนะครับ หรือที่เราเรียกว่าป่วยนะฮะ ดูดิ ต้นเนี้ย เป็นกาบเนี่ย แกะเป็นกาบ โอ้ เข้าท่าครับ เข้าท่าเนี่ย แตกเขิบนะฮะ ป่วย ดูน้ำยางดิครับ ไม่มีน้ำเลี้ยงครับ โอ้โห ไปดูช่างภาพต่อ พ่นเลย ถังหนึ่งก็ได้พ่นอย่างเงี้ย 200 ต้นมั้งเนี่ย แป๊บๆ นะ พ่นง่ายๆ สไตล์ช่างภาพ น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นนะฮะ ใครได้ไปแล้วก็นั่นแหละ ไปพ่นนะฮะ สามฝาต่อน้ำหนึ่งถังเป้นะฮะ ถัง 18 ลิตร 20 ลิตร ก็แล้วแต่ที่เรามีนะฮะ ใส่สามฝา แล้วก็ไปฉีดพ่นไปเลยนะฮะ เห็นไหม ผลผลิตก็จะตามมาดีนักแลนะฮะ แล้งๆ อย่างนี้ยางเขากระหายน้ำมาก ยิ่งพ่นเนี่ยยิ่งได้รับฮะ ได้รับคืนมายางเขาก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์ ในต้นขาวๆ เนี่ย ช่างภาพเอาไบโอไมล์นะครับ ไบโอไมล์เป็นผงขาวๆ นะฮะ ผสมกับน้ำหมักสูตร 2 อาจารย์ต้น แล้วก็น้ำเปล่าอย่างละส่วนนะ น้ำเปล่าหนึ่งส่วน น้ำหมักหนึ่งส่วน แล้วก็ไบโอไมล์อีกหนึ่งส่วนนะ ผงไบโอไมล์ ผงไบโอไมล์ซื้อที่ลาซาด้าได้นะครับ ลาซาด้าก็มีขาย เอามาทาหน้ายางนะฮะ ผสมกัน น้ำหมัก น้ำเปล่า แล้วก็ไบโอไมล์ ทาแล้วก็มาพ่นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย เราต้องละเมียดละไมนะฮะ สวนยางเรา เราต้องทำให้ดีนะฮะ 2,000 ต้นเนี่ย ได้ปีนี้ล้านหนึ่งอะ ประมาณล้านหนึ่ง ไม่ถึงล้านดี 8-9 แสน เออ เพราะว่าจะปิดสิ้นเดือนเนี่ย 8-9 แสนได้อยู่เนาะ ช่างภาพเนาะ
น่าจะ
น่าจะ
คาดเดานะ
ไม่คาดเดา แต่ปุ๋ยอะใส่เยอะครับ ใส่เยอะนี่ก็ประมาณแสนหนึ่งนะ คำว่าเยอะเนี่ย ก็ถือว่าเราได้คืนจากเขาเยอะมาก ประมาณ 2,000 ยางนี่ 2,500 ถึงไหม
ยางที่กรีดบ่ครับ
ครับ ที่กรีดได้
2,300
2,300 ครับ ไม่ถึง 2,500 สุดยอดนะ 2-3 มีดขายที ก็ตันอัพ ตัน 2 ตัน 3 เคยได้สูงสุดกี่ตันเท่าไหร่นะ ตัน 4 เลยเนาะ
ตัน 4 ต่ออาทิตย์ไหม
ตัน 4 กว่า 2 อาทิตย์ แต่ว่า
ต่อ 7 วันครับ
ต่อ 7 วัน
ครับ
ต่อ
ถ้าเกิดว่า 15 วันที่ได้ประมาณ 2 ตันกว่า
ตัน 4 ต่อ 7 วัน เอาไปว่าเดือนนึงอะ ได้กี่ตันจำไม่ออก
เดือนนึงอะที่ได้ประมาณรวมๆ 5 ตันนะ
5 ตันเดือน 5 ตันกับยาง 2,300 ต้นอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ถือว่าเยอะไหมล่ะ FC ว่า
ช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ช่วงที่มันออก ถึงไม่ออกก็ได้ 4 ตันอยู่ช่วงฝนน่ะ
ช่วงฝน
จำได้
ถ้าฝนบ่เร่งมากก็ได้อยู่ ถ้าได้กรีดนะ
ถ้าได้กรีด แต่ช่างพาดเนี่ยได้กรีดคือเก่า ขนาดเร่งๆมายังจอบเอาอยู่ <laughs> ก็เห็นจอบเอาได้ <laughs> เพราะเราไม่ไปไหนนะ เราก็อยู่นี่แหละ ช่วงพัก
อัน
2 เดือนก็ช่วงฮันนีมูน
นี้มาเลก็ออกดีเด้ออาจารย์
โอ้ช่วงนี้มาเลออกดี
ต้นที่เขาสมบูรณ์เนาะ
ยางมาเล3001ครับ
ครับ
นี่เนี่ยถ้วย 1.5 ลิตร เอาถ่าย โอ้ได้เยอะ พ่นอย่างนี้200 ต้นอ่ะ ถังนึงอ่ะ
ใกล้สิเบิดแล้ว
ใกล้หมดละ เกือบ2น่าจะ200ถึงจะมั้งเดินมาเนี่ยหลายคลิปเนี่ยทำหลายคลิปอยู่ ถังนึงอ่ะ โอ้ชอบยางเขามีออร่า ดูดิ ตอนนี้ผมมีน้ำเลี้ยงเลยเนาะ
บ่ค่อยมีนะอาจารย์
แทบจะไม่มีน้ำเลี้ยงเลย คัดสรรไปแต่เนื้อล้วนๆดูดิ
อันนี้
โอ้ย
มันเริ่มแห้งแล้วนะ
ดูดิ
เหนียวแล้วติดถ้วยแล้ว
2 มีด น้ำเลี้ยงไม่มีเลย ดีนะมันเอาไปเลี้ยง ใบเขาหมดเตรียมเลี้ยงยอดนะ
ครับ
นี่คือสุดยอดการให้อาหารที่ดีแล้ว
เขาไม่ได้ป้ายยาด้วยอาจารย์
ไม่มียาไม่เคยใช้ยาเร่งครับ
มันก็เลยบ่ค่อยน้ำเลี้ยงเลยบ่ค่อยหลาย
2.5 ลิตรนะถ้วยนี้ ต้นนี้พัก ต้นนี้ก็ออกน้อยละถ้วย 1.5 ลิตร 2 เมตร สิ้นเดือนนี่แหละครับช่างพาดว่า สิ้นเดือนนี้ได้พัก ช่างพาดไปกัน เรามาดูยางดูดิ มีผงไบโอไมล์ผสมน้ำหมักนะ แล้วก็ผสม น้ำเปล่าด้วย ทาหน้ายางขาวๆเห็นไหม ขาวๆเห็นไหมครับ ไปละขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ